เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อนะครับในเรื่องของสมาชิกวุฒิสภาครับลงพื้นที่จังหวัดตาก เพื่อรับฟังความคิดเห็นแล้วก็ประเด็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ตามโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนกลุ่มภาคเหนือตอนล่าง ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองตาก นายชูชีพพงษ์ชัยผู้ว่าราชการจังหวัดตากครับ ก็ได้เข้าร่วมประชุมรับฟังประเด็นปัญหา ความต้องการของประชาชน ร่วมกับคณะวุฒิสภา ตามโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน กลุ่มภาคเหนือตอนล่าง โดยมีพลเอกสวัสดิ์ทัศนาสมาชิกวุฒิสภา ประธานกรรมการคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน กลุ่มภาคเหนือตอนล่าง และคณะ พร้อมด้วยปลัดจังหวัดตาก นายอำเภอเมืองตาก หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องครับ
ในการเข้าร่วมประชุมครั้งนี้ครับมีการพบปะกับประชาชนเพื่อรับฟังความคิดเห็นและประเด็นความเดือดร้อนในพื้นที่เกี่ยวกับปัญหาการปรับปรุงถนนและขยายเขตไฟฟ้าในพื้นที่หมู่ ห้า บ้านห้วยเหลือง และหมู่ สิบสาม บ้านต้นมะม่วง ตำบลแม่ท้อ อำเภอเมืองตาก มีปัญหาภัยแล้งและปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ที่ตำบลหนองบัวใต้ และตำบลป่ามะม่วง อำเภอเมืองตาก ปัญหาขยะในพื้นที่และประเด็นความเดือดร้อนอื่นๆของพี่น้องประชาชนก่อนจะนำประเด็นต่างๆที่ได้รับมาพิจารณาดำเนินการตามบทบาทหน้าที่ของวุฒิสภาต่อไปนะครับ